สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกคนนะคะ และก็สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนที่อยู่รัฐกาลันตันประเทศมาเลเซียที่น่ารักเช่นกันค่ะ รวมทั้งสวัสดีนักเรียนที่อยู่ในห้องส่ง เป็นไงคะง่วงนอนหรือเปล่า ไม่ง่วงครูมิ้งง่วงจุงเบยตะกี้ยืนหลับด้วย เห็นภาพเปล่ายืนหลับใช่ไหมโอ้จริงเหรอโอ้มายืนสมาธิ หลับเลย <laughs> ตกลงหลับป่ะ ไม่หลับตื่นกันดีกว่าไปกับ ฉันคือเมฆกันดีกว่าจะได้ตื่นอ้าวยืนขึ้นเลยไปเลยกี้หลับจริงเหรอเห็นภาพหลับเลยใช่ป่ะ อ้าวจู เขาหลับเหรอ
ฉันคือเมฆ
อ่ะลูกศิษย์ครูสุทัศน์สาลาลัยโรงเรียนบ้านน้องกับแน่ๆเลยใช่แล้วตอนนี้ลอยอยู่หรือเปล่าทำไมครูสุทัศน์ไม่ลอยมากับคุณครูเยาวลักษณ์ด้วยนะอ้าวไม่ใช่คุณครูนงเยาว์ปิยวรารักษ์พร้อมกับครูเยาวลักษณ์มูลเมืองแน่คุณครูบอกว่า เดี๋ยวค่อยไปหาหลานใช่ไหมเห็นรูปหลานจูจุ๊บหรือยัง
ที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นแม่
จะฉันคือเมฆอ้าว
ฉันคือเมฆ
ลอยไปลอยมา
อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเม
อ้าว
ฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา
ลอยไปไหนหนอ
บนฟากฟ้า
ลอยไปบนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา
ลอยมาลอยไป
ลอยมาลอยไป
ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามา
เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา
ลอยไปลอยมา
อยู่บนฟากฟ้า
อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา
ลอยมาลอยไป
ลอยมาลอยไป ลอยกลับมานั่งที่ห้องเรียนของพวกเรานะคะตอนนี้ แล้วก็นั่ง ตัวตรงตรง ทำไมนั่งตรงครับคุณครู ถ้าผมนั่งตรงผมก็เป็นลมสิครับนั่งเอียงๆบ้างได้ปะ ได้แต่ต้องนั่งนิ่งๆหน่อย นะคะ ตอนนี้ นะคะวันนี้ภาคบ่ายความจริงแล้วเรียนน้อยภาคบ่ายมีความรู้สึกว่าอย่างนั้นเพราะหลายคนบอกว่าเรียนภาคบ่ายเหมือนเป็นชั่วโมงเสริมความจริงแล้วเราต้องเรียนด้วยนะคะครูมิ้งก็มีเนื้อหาลงเป็นชั่วโมงเสริมนะคะที่มองเห็นอยู่ที่จอโทรทัศน์ขณะนี้ ว่าอะไรคะครูมิ้งรักภาษาไทยป.3 อันนี้ต้องขออภัยป.3 เป็นเลขอาราบิกนะคะเนื่องจากว่าตอนนั้นเข้ากลุ่มตั้งชื่อกลุ่มไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นค่ะต้องมีคนทำให้แล้วก็เขาก็เลยพิมพ์เลข3ลงไปนะคะเป็นเลข3อาราบิกความจริงแล้วครูมิ้งมักจะบอกเสมอๆว่าเราเป็นคนไทยยามใดที่เขียนเลขเกี่ยวกับภาษาไทยก็ควรจะเป็นเลขไทยนะคะก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครูมิ้งรักภาษาไทยป.3 นี่คือชื่อกลุ่มของครูมิ้งนะคะ วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้สักอีก1ชั่วโมงนะจะขอพูดเรื่องนี้ต่อไปไม่พูดแล้วใครหากลุ่มไม่เจอก็ ไม่รู้ละ <laughs> นะคะไม่ใช่ไม่รู้ไม่ได้เกิดความอะไรนะคะคุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่านที่ยังเข้ากลุ่มครูมิ้งไม่ได้ ครูมิ้งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปเข้าตรงไหนเพราะครูมิ้งเป็นเจ้าของกลุ่มใช่ไหมพี่ท็อป คุณครูต้องไปหาให้เจอเองทำยังไงคะหาให้เจอพิมพ์เข้าไปในเฟซของครูใช่ไหมของเจ้าตัวใช่ปะพี่ท็อปก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ท็อปบอกว่าผมก็ไม่ได้เข้ากลุ่มครับครูแค่ผมมีชีวิตอยู่ในครอบครัวผมก็มีความสุขแล้วจบ <laughs> นะคะครูมิ้งก็ไม่รู้ครูไปถามผู้รู้เอาเองชื่อกลุ่มครูมิ้งรักภาษาไทยนะคะแล้วครูสมัครเข้ามาวันนี้สมัครเข้ามาครูมิ้งรับไปแล้ว200กว่าคนนะคะแล้วก็ถามว่า มีหลายหลายคนก็จะบอกว่าครูมิ้งคะหาไม่เจอครูมิ้งครับหากลุ่มไม่เจอทำไมครูมิ้งไม่รับเข้ากลุ่มคะบางท่านก็ขอเข้ากลุ่มด้วยนะคะอยู่ๆก็ขอเข้ากลุ่มด้วยก็ไม่รู้นะอันนี้ไม่ได้บอกว่า คำพูดบางครั้งเวลาพิมพ์เวลาเขียนนะคะต้องให้เกียรติเราด้วยนะคะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะครูมิ้งคะขอเข้ากลุ่มด้วยค่ะอะไรประมาณนี้นะคะไม่ได้บอกว่า อะไรยังไงเนาะแต่บางทีน้อยใจนะคะอยู่ๆก็ขอเข้ากลุ่มด้วยแล้วก็ไม่รู้เข้ากลุ่มอะไรครูมิ้งก็พยายามให้แล้วแต่ถ้าให้มานั่งไล่ทีละคนถามว่าวันนี้200กว่าคนใช้เวลาเท่าไหร่เข้ากลุ่มตอนนี้ไม่พิจารณาแล้วนะแต่นักเรียนไม่ต้องไปขอเข้ากลุ่มครูเพราะนักเรียนคือนักเรียนกลุ่มนี้ครูมิ้งจะเขียนว่ากลุ่มนี้เปิดรับเฉพาะคุณครูที่ใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเท่านั้นนะคะเราใช้กันเพื่อการสื่อสารระหว่างครูปลายทางและครูต้นทางดังนั้นเด็กนักเรียนเข้าได้ไหมคะลูก นักเรียนเข้าได้ไหม นักเรียนไม่ควรจะเข้าเพราะในนั้นมันจะมีข้อสอบอยู่บ้างนะคะมีอะไรอยู่บ้างดังนั้นเด็กๆถ้าเด็กๆจะเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ งานของครูเป็นไง เสียหายไหมเสียหายเนาะมีหลายคนและตอนนี้ครูมิ้งไม่สามารถนั่งพิจารณาได้ว่า ใครคือครูใครคืออะไรอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นช่วยด้วยช่วยหน่อยนะเด็กๆไม่เข้าไปส่วนครูปลายทางก็หาเอาเองหาให้เจอหาไม่เจอก็แสดงว่าเราไม่มีบุญที่จะได้เป็นครูปลายทางต้นทางร่วมกัน นะคะคุณครูบอกมีบุญค่ะครูมิ้งแต่ว่ามันไม่รู้เข้ายังไงครูก็ถามผู้รู้นะคะตอนนี้คนที่เขาเก่งด้านคอมพิวเตอร์ด้านแบบนี้เยอะแยะมากมายส่วนใน Facebook หน้า Facebook ที่ชื่อว่าวัฒนามลิโชติไม่ต้องเข้าไปแล้วค่ะตอนนี้ล้นและไม่ได้ตั้งชื่อกลุ่มใหม่นะคะดังนั้นคุณครูไม่ต้องเข้าไปนะเข้าไปยังไงครูมิ้งก็ไม่สามารถรับได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่เดี๋ยวมาดูนะที่ครูมิ้งเขียนไว้ ขออนุญาตเด็กๆด้วยนะคะแป๊บหนึ่งนะลูกนะ เพราะเราเรียนทางไกลผ่านดาวเทียมตอนนี้เรามีทั้งครูต้นทางครูปลายทางเราต้องสื่อให้เข้าใจกันถ้าไม่เข้าใจกันก็จะเรียนกันไม่รู้เรื่องสักทีหนึ่งนะคะเราก็จะนั่งพูดกันอยู่นี่แหละเสียเวลาเด็กๆนะคะ มองเห็นไหมคะคุณครูขออนุญาตมาที่ วิชวลนิดหนึ่งเห็นไหม ไม่เห็น ครูมิ้งอ่านให้ฟังเองก็ได้นี่ไงครูมิ้งวัฒนามลิโชตินะคะไม่จำเป็นต้องเข้าเฟซของวัฒนามลิโชติคุณครูขอเข้ากลุ่มครูมิ้งรักภาษาไทยป.3 เลยที่จริงครูก็น่าเปิดให้ดูตั้งนานแล้วนะจะไปเขียนบนกระดานอยู่ทำไมก็ไม่รู้ <laughs> นะคะแล้วครูมิ้งก็บอกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่จัดขึ้นเพื่อติดต่อสื่อสารกันระหว่างคุณครูที่สอนโดยใช้การศึกษาในระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมกลุ่มสาระการเรียนภาษาไทยป.3 โรงเรียนวังไกลกังวลโดยมีครูวัฒนามลิโชติหรือครูมิ้งเป็นครูผู้สอนต้นทางสำหรับพ้นนี้ครูมิ้งขอรบกวนและขอความร่วมมือ จากคุณครูช่วยเขียนแสดงความคิดเห็นความรู้สึกจากการติดตามชมการเรียนการสอนและเรียนร่วมหรือติชมแนะนำเพื่อปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นและเพื่อประโยชน์ของลูกศิษย์ทั่วประเทศอย่าลืมลงชื่อนามสกุลอย่าเพิ่งมาค่ะเห็นไหมขออนุญาตเข้ากลุ่มอีกแล้วนะคะเพื่อประโยชน์ของลูกศิษย์ทั่วประเทศอย่าลืมลงชื่อนามสกุลและชื่อที่อยู่ของโรงเรียนด้วยนะคะขอบคุณล่วงหน้าค่ะนี่คือเฟซของครูนี่คือกลุ่มของครูนะคะคุณครูไม่ต้องส่งข้อความว่าขอเข้ากลุ่มแต่ คุณครูหากลุ่มให้เจอเห็นแล้วนะคะคุณครูขอกลุ่มให้เจอนะคะขอเข้ากลุ่มให้เจอแล้วก็ไป สมัครไว้ไม่เลือกที่รักมักที่ชังรับทุกคนเป็นเพื่อนนะคะรับคุณครูทุกท่านยินดีให้นะคะในเมื่อให้ห้องนี้แล้วปลายทางคุณครูก็ถือว่าแค่คลิกโพสต์เข้าไปมันก็คงจะไม่หนักหนาสาหัสสำหรับครูที่จะให้ตรงนี้กับเด็กๆให้ มีความรู้เท่าเทียมกันนะคะอันนี้เป็นความรู้สึกของครูมิ้งที่ครูมิ้งได้มีโอกาสมายืนอยู่ต้นทางก็เลยคิดว่าการทำเช่นนี้อาจจะมีประโยชน์ของอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเด็กๆทั่วประเทศนะคะดังนั้นก็คิดว่าคงเข้าใจนะคะคุณครู ที่อยู่ปลายทางคุณครูไม่ต้องขออนุญาตเลยหรือคุณครูเข้าไปแล้วคุณครูอาจจะอยากทักทายครูมิ้งในข้อความในเมสเสจนะคะก็ส่งมาได้ครูมิ้งไม่มีปัญหายินดีอยู่แล้วแต่ว่าจะได้ตอบหรือไม่ตอบนั้นก็อย่าน้อยใจกันแล้วกันว่าทำไมส่งไปแล้วครูมิ้งไม่อ่านเลยครูมิ้งไม่มีเวลาจริงๆนะคะโอเคนะคะขอบพระคุณค่ะสำหรับเวลาของเด็กๆที่มอบให้กับคุณครูกับคุณครูได้ ชี้แจงกันนะคะได้เข้าใจกันอ่ะตอนนี้มาถึงกิจกรรมของเราดีกว่ากิจกรรมของเราวันนี้ทำอะไรฝึกคิดหลากหลายมากมายคำตอบค่ะวันนี้มาแปลกไม่เหมือนทุกๆวัน แต่มากับน้องการคนเดิม <laughs> มากับน้องการคนเดิมน้องการบอกว่าฝึกคิดหลากหลายมากมายคำตอบคิดวันละนิดจิตแจ่มใสพี่ๆคะวันนี้น้องการอยากทานขนมนี่ค่ะ ขนมทองหยอด <laughs> พี่ๆทำให้ทานได้หรือเปล่าคะ ได้ไหม ขนมทองหยอดวันนี้เรามี คุณครูมีคำมาให้คำว่าขนมทองหยอดเดี๋ยวนะคุณครูเขียนบนกระดานไว้เลยค่ะคุณครูปลายทาง แล้วครูจะให้ผมทำไมคะขึ้นต้นด้วยขนมทองหยอดเหรอคะไม่ใช่ค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนนำชื่อของคำว่าขนมทองหยอดมาจับคำแล้วก็เขียนใหม่ มาเรียงใหม่ให้ได้เป็นคำเดี๋ยวเราไปที่กระดานค่ะ ดูขนมของครูที่วันนี้มันจะเป็นทองหยอดไหมเนี่ย <laughs> เป็นป่ะเป็นไหมขนมทองหยอดนี่ครูก็เลยนี่ทองหยอดหรือเปล่าไม่รู้เพชรบุรีบอกว่าหยอดอะไรของครูคะอย่างกับอะไรนะ เป็นไหม เป็นป่ะ ขอหยอดมาทางนี้อีกสักเม็ดหนึ่ง ตูดตูด หยอดมาทางนี้อีกหน่อยตูดตูดหยอดมาทางนี้ด้วยตูดตูดหยอดเสร็จแล้วแบ่งกันทานได้ไหมคะครูมิ้ง หยอดมันหนักข้างนะขอมาอีกหน่อย <laughs> ขอหนักข้างหนักข้างอุ้ยหยอดอะไรไปรู้หัวใจเลยเหรอ ใช่คนกำลังมีความรักอะนะช่วยอะไรไม่ค่อยได้ อ่ะโอเคไหม โอเคแล้วนะขนมทองหยอด ขนมทองหยอดครูมิ้งเขียนถูกไหมคะ ถูกไหมคะ ถูกแต่ลายมือครูมิ้งอะไม่สวยเลยค่ะครูขาเดี๋ยวลบหัวหน่อย ให้นักเรียนลองคิดคำใหม่วันนี้ไม่คิดหลากหลายแต่คิดคำใหม่คิดคำใหม่ให้เร็วนะคะเอาคำว่าขนมทองหยอด